กระเต้าสั่ง
อร่อยไหมคะปีโป้พี่เอ๋ยซื้อมาฝากน้องลิซ่ากับน้องลูกัส น้องลิซ่ากับพี่ลูกัส ปีโป้จากเมืองไทย ได้ปีโป้อร่อยอร่อยจากเมืองไทย นี่นี่กินดีๆกินดีๆ ใช่ปะ
ครับยู
ขอบคุณพี่อะไรพี่อะไรพี่อะไรเอามาฝาก ขอบคุณพี่อะไรครับ
กับคุณพี่
ขอบคุณครับพี่
กับ พี่ไรคุณกับ
เอ๋ยไงจำได้ไหมเกนเยโน
พี่เออ
พี่เอ๋ยเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยไง
อันพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะขอบคุณครับพี่เอ๋ย
ครับคุณครับพี่เอ๋ย
ส่งหัวใจเดี๋ยวก่อนส่งหัวใจก่อน ส่งหัวใจ
คุณใจ
Heart heart JK เฟนทำพี่เอ๋ย